ตลอดเลยอะนะคะเชิญค่ะ
ทำดีนะแกนี้ว่าพี่ตื่นสนามไม่ได้ซ้อมเลย
คนนี้คนหนึ่งอะไรพี่เด็กอะพี่
คนตายไม่หวานกล่าวขานก็แข็งกระด้าง เสียงไม่มีหางไม่เหมือนภาคกลางนุ่มนิ่มนุ่มนวล คนตายไม่สวยไม่รวยซะจนห่วง ผิวก็ไม่นวลเห็นแล้วไม่ชวนลุ่มหลงรักใคร แต่ว่าคนใต้ใจซื่อถือรักยิ่งใหญ่ เรื่องขยันอดทนรับรองได้ไม่ต้องกลัวอดอยาก คนตายไม่หวานกล่าวขานมันควานภาษา ขอเอื้อนเอ่ยมาก็รักมาฝากแก่คนภาคกลาง คนตายไม่หวานกล่าวขานก็แข็งกระด้าง เสียงไม่มีหางไม่เหมือนภาคกลางนุ่มนิ่มนุ่มนวล คนตายไม่สวยไม่รวยซะจนห่วง ผิวก็ไม่นวลเห็นแล้วไม่ชวนลุ่มหลงรักใคร แต่ว่าคนใต้ใจซื่อถือรักยิ่งใหญ่ เรื่องขยันอดทนรับรองได้ไม่ต้องกลัวอดอยาก คนตายไม่หวานกล่าวขานมันควานภาษา ขอเอื้อนเอ่ยมาก็รักมาฝากแก่คนภาคกลาง แต่ว่าคนใต้ใจซื่อถือรักยิ่งใหญ่ เรื่องขยันอดทนรับรองได้ ไม่ต้องกลัวอดอยาก คนใต้ไม่หวานกล่าวขานเหมือนควานภาษา ขอเอื้อนเอ่ยปากก็รักมาฝากแก่คนภาคกลาง
โอ้ยกำลังยังมันอยู่เลย จบแล้วเหรอ โอ้ย โอ้ย ทีมนี้เหลือเกินมันเหลือเกินจริงๆนะคะสุดยอดนะคะโอ้โหเห็นยิ้มยิ้มนะคะไม่ธรรมดาจริงสำหรับทีมนี้นะคะ นะคะเพื่อนอย่าพึ่งนะคะเพื่อนกำลังทำงานอยู่เพื่อนไม่ต้องโทรเลยเพื่อนโทรมาชวนเที่ยวกูรู้ เอ้ยพอหน้าหนาวขึ้นมานะเพื่อนเยอะจังชวนไปนู่นไปนี่นะคะ โอ้โหอุ้ยตาย ไฟจะช็อตไหมเนี่ย ไอ้ตะกี้ทีมสองอะไรนะช็อตที่หัวนี่ช็อต ข้างล่างระวังนะคะข้างล่างนะคะ โอนมาเรียบร้อยหรือยังระวังไฟติดนะคะ โอ้โห ต้องบอกนะเรื่องของเสื้อผ้านี่นะคะไม่น่าเชื่อนะก็ทำกันไปได้เนาะแต่ละคนนะคะ <laughs> พวกเราพร้อมไหมคะกับชุดที่สี่ พร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้นะบัดนี้